สามีกำลังเปลี่ยนล้อรถไถจะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เตรียมที่จะไถค่ะ เลยพามาชมมะละกอหน่อย แล้วก็ต้นมะละกอต้นนี้ประมาณ 3 ปีแล้วนะคะ กล้วยเครือนี้ตัดทิ้งไปแล้วนะคะ เพราะว่าล้มระเนระนาดไปเลย เลยไม่ได้กินเลยค่ะ ยังอ่อนๆอยู่นะจ๊ะ ซ่อนเอาไว้ในนี้ <laughs> เห็นไหมคะ ซ่อนเอาไว้ในนี้นะจ๊ะ กบเอาไว้ ต้องไปตำกล้วยนะ ทำกล้วยฉาบก็คงยังอ่อนเกินไปค่ะ ยังลูกเล็กอยู่เนาะ เยอะค่ะ ประมาณ 13 ถึง 14 หวีนะคะ หลาย ถ้าใครอยากจะกินตำกล้วยอ่อนนี่พอดีพอดีเลยค่ะ ต้นนี้ก็ดกค่ะ มะละกอ มะละกอเมืองไทยค่ะ ต้นนี้ดกมากเกินไป ช่วงนี้เลยจะลูกเล็กหน่อยนะคะ ลูกใหญ่ๆนี่จะเด็ดไปขายใกล้ๆจะหมดละ ว่าไม่ใหญ่ก็ใหญ่อยู่เด้อค่ะ ประมาณเกือบโลอะค่ะ 8 ขีดหรือว่า 9 ขีดนะ อันนี้ก็จะเป็นลูกเล็กหน่อย <laughs> ผอมๆหน่อย ดกค่ะ ดกค่ะ สวนนี้มีของกินบ้านเราอลังการ หลายอย่างอยู่เด้อค่ะ ข้างในนู้นก็จะเป็นต้นมะเฟือง ให้ดูหน่อย ให้ดูหน่อย แถม ของแถม จะให้ดูรถไถเวลาอุ่นเครื่องก่อน ปลูกผลไม้หลายๆอย่างค่ะ อันนี้จะเป็นมะเฟืองค่ะ เพิ่งเริ่มออกดอกนะคะ ยังดอกไม่ดกค่ะ ดอกเล็กๆอยู่ กำลังเริ่มออกดอก แล้วก็แถวนี้ก็จะมีต้นอะไรนะ คาโด คาโดกะบอกค่ะ ชื่ออะไรลืมชื่อละ กำลังออกดอกค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ กำลังออกดอกตูมๆเล็กๆ เห็นไหมคะ เป็นดอกใหญ่ขึ้นมามั่งแล้วก็มีค่ะ เป็นดอกใหญ่ขึ้นมาแล้วก็มีเด้อจ้ะเด้อ ก็เห็นไหมคะ กำลังออกดอกให้ ตอนนี้ก็เลยจะมายกร่องหน่อย จะมาไถทำยกร่องยกอะไรหน่อยนะคะ ดอกเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ กำลังติดดอกให้เยอะอยู่เด้อ เห็นไหมคะ ใกล้ๆแต่ทุกช่อเลยนะคะ ออกดอกให้เรา ปีนี้คิดว่ามีโอกาสติดลูกให้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าก็มีดอกให้เยอะใกล้ๆทุกๆช่อนะคะ ส่วนนี้ก็มีต้นข่าด้วย ข่าก็จะมีใบใกล้ๆตายหน่อย แต่ว่าก็มีหน่อเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ กำลังเริ่มมีหน่ออยู่ เป็นตุ่มๆขึ้นมาเต็มเลยค่ะ เมื่อวานนี้มาพรวนดินใกล้ๆต้นข่าให้หน่อยค่ะ ก็จะมีหน่อให้เยอะอยู่เด้อจ้ะนะ แรงๆหน่อย แรงๆหน่อย <laughs> ต้นกล้วยเราก็ใบเหลืองค่ะ ประมาณสัก 3 เมตรครึ่งหรือว่า 4 เมตร
บักสีดา กับบักนัดอยู่คู่กัน แล้วก็ยังเหลืออยู่อะไรนะคะ บักสีดายักษ์ค่ะ บักสีดายักษ์ ยังอยู่บางแล้วก็เป็นมีดอกแล้วค่ะ ปีนี้รู้สึกจะติดไว้ไวด้วยจะได้ ประมาณสัก ครึ่งกิโลได้ หรือว่ามากกว่าไม่แน่ใจ หนักหนักค่ะ ไอ้ลูกที่เล็กๆก็กำลังติดให้อยู่ค่ะ ปีนี้หนาวก็หนาวค่ะ แต่ว่าปล่อยแอร์ร้อนร้อน ลูกนี้ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะแล้วก็ของโน้นก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ค่ะ เห็นไหมคะอย่างนี้ก็ดอกค่ะ ทางโน้นจะดอกเยอะมากกว่าทางนี้นะคะโน้มกิ่งลงมาทั้งหมด เป็นโตๆแล้วก็อย่างนี้ก็จะมีดอกทั้งหมดนะคะ กำลังเริ่มติดดอกให้เยอะค่ะ เห็นไหมคะ รุมมาตุ้มก็ มีดอกนะคะ แต่ว่าไม้ยังไม่ติดลูกปีนี้ หลงลืมภาษาแล้ว ต้องมาติดดอกค่ะ มันก็หนาวอยู่ค่ะ มารุมเนี่ยมันสิ ติดอันอีหยังก็ค่ะ ติดอันถุงด้วยค่ะเด้อมันกะ อันสิติดถุงเนี่ยก็สิหนาวเราก็สิบ่เขียวปานใดเด้อค่ะ ดอกสิร่นได้ช่วงนั้นสมบูรณ์มาเห็นบ่คะ ต้นอะไรนะคะ ปีที่แล้วอะไรนะ ลำไยค่ะลำไยก็กำลังโตให้อยู่ด้วยค่ะ ทางโน้นก็จะเป็นลำไยเป็น พริกค่ะ เป็นสารพัดนะคะเดี๋ยวนี้ ปลูกของกินบ้านเราค่ะ ลำไยก็คิดว่าปีนี้มีโอกาสติดลูกให้นะคะเพราะปีที่แล้วก็ติดลูกให้นิดหน่อย ติดไม่เยอะจ้ะ แค่นี้นะจ๊ะวันนี้นานๆพามาชมสวนซะหน่อยจ้ะ บ๊ายบายจ้า